ปี 2024 แล้วอะแล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งจับผิดหรือว่ามานั่งตีค่าราคากันอยู่แล้วว่าถูกหรือแพง
อืม
คุณแม่ที่แบบท้องก่อนแต่งหลายๆคนเขารวยเป็นพันล้านร้อยล้านก็มี
อ่า
ใช่ค่ะคือเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าครอบครัวจะสูงส่งหรือว่าครอบครัวจะรวยมากแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาตีค่าราคาใครว่าราคาถูกหรือราคาแพงใครจะทำตัวยังไงสังคมก็มองออกทุกคนก็มองออก
อืม แล้วคนบอกเอ้ยธัญญาไม่ฟ้องไปเลยเหรอหรืออะไรยังไงดีใช้กฎหมายจัดการ
หนูว่าเปลืองค่าทนายเฉยถ้ามีความสุขที่จะทำก็ หนูก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเขาเราก็สาธุบุญด้วย
เออ
ตอนนี้14 สัปดาห์ประมาณ
ฮะ
3 เดือนกับอีก
สามเดือนกว่า
2 อาทิตย์ใช
เออ่
แล้วต้องปรับอะไร
ทราบเพศแล้ว
ทราบเพศอีกวันที่ 6 มีนานี้ทราบเพศค่ะ
ลุ้นไหมเราลุ้นไหม
ลุ้นมากค่ะคนรอบข้างก็คือลุ้นกันหมดเลย
ย่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่ว่าใจก็อยากได้ผู้หญิง
อ๋อ
และอาโล่ล่ะ
อาโลก็อยากได้ผู้หญิงค่ะแต่เขาก็ทายว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
อ๋อ เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเชื่อเซนส์เขาแล้วเขาก็
อ๋อ
มันมีความเชื่อว่าถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายแล้วจะออกมาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยดักไว้ก่อน
ใช่ ใช่
เออจริงๆแล้วคือพอที่หนูวางแผนไว้เนี่ยพอทราบท้องแล้วหนูเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองแค่ไหนคะ
มาทราบ หรือมี plan ชีวิตอะไรไหมที่เปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์
ที่ต้องเปลี่ยนเพื่อน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยค่ะก็คือถามทางค่ายว่าคอนเสิร์ตอีเวนต์ของค่ายที่
อืม
plan ไว้จนถึงสิ้นปีอย่างเงี้ยหนูขึ้นได้ไหมจริงๆเราเตรียมใจไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องซิงเกิลก็คือพอรู้ปุ๊บก็คิดแล้วแหละว่าอาจจะไม่ได้ทำเพลงเสร็จแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถ่าย
เออ
MV หรืออาจจะยุติไว้ก่อนแต่ว่าเนี้ยคือทางค่ายบอกยุติทำไมแบบไม่ได้มีในความคิดเลยอะไรเงี้ยเขายินดีด้วยกันหมดอะค่ะก็หนูต้องขอบคุณทางอาสยามด้วยที่แบบว่าช่วย support หนูแบบหลายๆอย่าง
อืม
วางแผนต่างๆแล้วก็ในเรื่องของคอนเสิร์ตก็ยังรับได้อยู่แล้วก็ที่รับค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังไปได้จนถึงแบบ7
อืม
เดือนเลย
เออให้บอกว่ารับงานยาว
ยาคลอดเลย
ใช่ก็มีการ
2 เดือนท้าย
ดีไซน์กับสไตลิสต์ไว้ค่ะว่าการแต่งตัวในตอนที่ท้องใหญ่เราจะแบบแฟชั่น
อืม
ทำแบบไหน
ไหน
เออ
ใช่
จริงๆไหมว่าจะมีโปรเจกต์ตอนใกล้คลอดอีก
คิดว่าจะมีค่ะ
โอ้โห
ใช่ตอนที่แบบท้องใหญ่ก็จะมีทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างนี้เรื่อย
อ่า
อ่ะพี่ยาย้อนกลับไปวินาทีที่แบบตัวเองทราบว่าตัวเองเป็นคุณแม่หน่อย
อืม
ๆค่ะ
ตอนนั้นเห็นแบบน้ำตาตื้นน้ำตาไหลเลย
เออ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราแค่อยากจะเหมือนหยุดคุมเพื่อที่จะแบบบำรุงมดลูกคือก็อยากมีแล้วแหละทีนี้พอหยุดเดือนเดียวแล้วน้องก็มาเลย
อ่า โอ้
ก็คือเหมือนจริงๆเราคิดว่าน่าจะสักปลายปีหรือปีหน้าก็น่าจะมีน่าจะพร้อมพอแบบน้องมาก่อนเราก็รู้สึกโอ้โหมาเร็วมากแล้วก็น่าจะอยากมาปีมังกรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ แต่ว่ามาปีนี้ดี
ก็ ใช่ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะ
อาโลนี่เขาไม่เฮเลยเหรอว่าแบบโอ้โห
เขาอยากได้ตั้งแต่แรกแล้วคือเขาเป็นคนแบบขอร้องให้หนูว่าให้หนูหยุดได้ไหมให้หนูแบบว่า
เออ เออ
ไม่ได้หมายถึงหยุดทำงานนะคือหมายความว่าหยุดคุมได้ไหมใช่
เออ ยืดคุมเออ
เรียกว่าเปิดปุ๊บเจ็บปั๊บเลยใช่ไหม
คราวนี้เหมือนแบบว่า
ใช่ค่ะก็ทุกคนก็ยินดีหมดเลยคือแม่ก็อยากได้หลานแม่บอกว่าไม่ได้รอแบบลมๆแรงๆแล้ว
เออ เออเขายืดอก
ใช่
อย่างก่อนท้องนี้มีฝันมีอะไรไหมคะมีฝัน
ไหมอาโลเขายืดอกไหมย่าแบบ อืม
อะไรนะคะ
มีอะไรไหมคะก่อนท้อง
ฝัน
ฝันละ
ฝันเห็นแบบ ฝันเห็นพระฝันเห็นพระธุดงค์
อ๋อ
เหมือนเข้าไปในป่าแล้วก็มีพระเยอะมาก
นี่แหละ
อืม
อืมจริงๆอาโลเขายืดอกไหมบอกอืมปล่อยปุ๊บเสื้อผ้อนแรง
ใช่ก็เขาก็ภูมิใจ
<laughs>
แล้วอย่าง
พูดถึงงานมั่นที่ผ่านมาหน่อย
อ่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เกิดขึ้นปกติอยู่ในแผนอยู่แล้วหรือว่าพอรู้ว่ามีน้องก็เลยต้องมั่นแล้วแหละต้องจัดงานแล้วแหละ
จริงๆอ่ะเราก็มี plan อยู่แล้วว่าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแต่พอมีน้องมาแล้วเนี่ยก็เลยอยากทำให้ถูกต้องแล้วก็อยากแบบว่าเหมือนขอขมาผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบจัดงานมั่นขึ้นมาแบบกระทันหันนิดนึง
อืม อืม อ๋อ อ๋อก็คือเป็นงานภายในเลยใช่ไหมฮะย่า
อ๋อแสดงว่าจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะก็จริงๆหนูต้องแบบขอโทษแบบผู้ใหญ่หลายๆท่านมากๆที่หนูไม่ได้เชิญแล้วก็
อืม
มีหลายคนที่สำคัญกับชีวิตเราแล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้ทักไปบอกอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมอืม
รองานแต่ง
อ่า
รองานแต่งก็จะเชิญให้ครบทุกคนแน่นอน
แสดงว่าจริงๆแล้ว
อันนี้เรา plan งานฉลองแต่งไว้เมื่อไหร่คะ
งานแต่งเนี่ย plan ไว้ว่าน่าจะให้น้องคลอดก่อนแล้วก็อยากจัดเป็นงานเดียวกันกับงานผูกแขนน้องเลยรับขวัญน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบรวมทุกคนได้แบบเห็นหน้าน้องด้วย
อืม อ๋อ เออ แล้วลูกจะอยู่ในงานแต่งเราด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
ทางคุณปู่คุณย่าเตรียมของรับขวัญไว้หรือยัง
ก็เตรียมมีเตรียมแล้วบ้างค่ะทางนู้นก็เห่ออยู่
เออ
ตอนนี้ยังมีอาการแพ้มีอาการอะไรอยู่ไหมคะ
เริ่มดีขึ้นค่ะแต่ว่าช่วงแรกๆคือหนักเลยกินอะไรไปก็จะแบบคลื่นไส้อย่างเงี้ยตลอด
มีเหม็นหน้าสามียัง <laughs> มีไหม
มีแบบหงุดหงิดช่วงแรกๆที่ยังไม่รู้ใช่ค่ะหงุดหงิดแบบเหมือนไม่อยากให้เขาอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเราได้ข้ามตัวเขายัง
ยัง
ยังจะข้ามไหม
แต่เขาก็มีแบบผื่นขึ้นหน้าแล้วก็มีแบบ
อ๋อแพ้แทนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็ไม่เข้าใจว่าแพ้แทนเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนเขากินอะไรที่อยากกินดึกๆก็คือออกไปนั่งกินคนเดียวก็มีคืออยากกิน
เออ
กินอะไรแปลก
มาก ใช่
เออ
อย่างตอนนี้เราเตรียมตัวการแบบเป็นคุณแม่ยังไงบ้างแบบการเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมครับพี่ย่า
การเลี้ยงลูกเหรอคะอ๋อก็
ศึกษาไว้
อ่า
ดูใน TikTok เยอะค่ะก็ดู
อยู่ในติ๊ก
ใช่
เออ
คือใน TikTok
เออ
เป็นศูนย์รวม
อ่าแหล่งการเรียนรู้เออ
เป็นศูนย์รวม ใช่ค่ะก็ จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นทั้งมีตั้งแต่พระเลยนะคะที่มาแบบไลฟ์เกี่ยวกับแบบ
เออเออ
ข้อธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าคำสอน
มีคุณหม
อ่า
อที่มาไลฟ์อธิบายต่างๆหรือว่ามาแบบอัดคลิปลงเงี้ยเราก็ไปตามคุณหมอสูตินรีเวชใช่ก็เก็บข้อมูลหลายๆอย่าง
อืมอืม เก็บข้อมูลไว้เออ เออมีความกังวลไหมธัญญาเพราะวันหนึ่งเราเป็นแบบสาวน้อยแล้ววันหนึ่งอุ้ยฉันต้องรับบทบาทเป็น
ก็ดู
เป็นคุณแม
คุณแม่แล้วว่าเออ
่
ถามว่ากังวลไหมแรกๆค่ะ
อืม
แรกๆที่รู้คือกังวลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าชีวิตจากเนี้ยจะแบบเปลี่ยนไปยังไงแต่สุดท้ายแล้วพอเรื่อยๆมาหนูก็เริ่มปรับตัวว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ทุกอย่างมันก็มีทางออกหมดแล้วชีวิตเราอ่ะเจออะไรมาแบบหนักมากๆแล้วครั้งนี้อาจจะเป็นแบบความสุขครั้งใหม่ที่เราอยากมีอ่ะเรารู้สึกว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้สมบูรณ์ครอบครัวทางอาโลเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เราก็เลยแบบอยากสร้างขึ้นมาใหม่ให้
อืม เออ อืม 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 เออ
มันสมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าเขาจะมาเติมเต็มความสุขในชีวิตเราแล้วขนาดเราตัวคนเดียวอ่ะเราก็ยังแบบดิ้นรนจนสุดๆแล้วพอเรามีลูกขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ตัวเองตายอ่ะใช่
อื
เห็นว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลทั้งอาโล่แล้วก็น้องให้ดีที่สุดเลย
ม อืม
ค่ะก็เป็นนะ เป็นสัญชาตญาณของแม่แหละที่ตั้งแต่ได้ยินเสียงหัวใจตั้งแต่เขาดิ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่วิธีการเลี้ยงหรือการดูแลเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลไป
กับคุณแม่ย่าเองให้แบบพูดย่าได้คุยกับคุณแม่ไหม
บางคน แม่เนี่ยแม่จะเลี้ยงเอง <laughs> ใช่
อ๋อ
เออ
แม่คืออยากเลี้ยงมากแล้วก็รอมากเวลาไปอุลตราซาวด์เขาก็จะนั่งดูวิดีโอตลอดทั้งวันเลย
เออ
บางคนตั้งชื่อรอแล้วนะของเรามีบ้างไหมคุยกัน
เราก็คุยกันกับอาโล่เลยว่าแบบ
เออในใจ
ม
จะตั้งชื่อน้องี
ค่ะแต่ว่าก็รอติดตามใน TikTok ว่าเราจะลงคลิปเรื่อย
อ่า มีคอนเทนต์ในนั้นเกี่ยวกับลูก
เออ
ๆโอ้คอนเทนต์รัวๆค่ะ
เออ
เพราะว่าตั้งแต่พอรู้ปุ๊บก็ถ่ายคลิปต่างๆเก็บไว้เพื่อที่
อืม
พอครบ3 เดือนปุ๊บเนี่ยเราก็ลงคลิปรัวเลย
อ๋อ
อ่ะธัญญาย้อนถึงดราม่าบ้างตั้งแต่
ค่ะ
ยังไม่ได้ออกมาเปิดว่าท้องจนออกมาเปิดว่าท้องแล้วก็เจอดราม่าตลอด
ค่ะจริงๆไม่ได้มีหนูรู้สึกว่าไม่มีนะก็คือสำหรับคนทั่วไปก็จะแสดงความยินดีกันแทบจะทั้งหมดอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอเราเปิดออกมาปุ๊บทุกคนก็แบบยินดีด้วย
ค่ะ
แต่กับบางคน
ด้วย
บางคนที่บอกว่าเออท้องก่อน
บางคนที่บอกว่าท้องก่อนแต่งแล้วราคาถูกงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แสดงว่าเราเห็น แรงม
เอ
เอามัน
าก
อ
ก็ว่อนอยู่ใช่ คืออันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ว่าหนูก็ได้เนาะเพราะเขาก็ไม่ได้ว่าหนู
ค่ะ เออ
แต่ว่ามันก็ถูกหนูเพราะว่าหนูท้องพอดี
เออ เออ
แล้วก็ถูกคุณแม่หลายๆคนที่แบบท้องก่อนแต่ก็หลายๆคนเลยสมัยนี้แบบหนูว่ามันปี
อืมอืม
2024 แล้วอะแล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งจับผิดหรือว่ามานั่งตีค่าราคากันอยู่แล้วว่าถูกหรือแพงคุณแม่ที่แบบ
อืมอืม อืม
ท้องก่อนแต่งหลายๆคนเขารวยเป็นพันล้านร้อยล้านก็มี
อ่า
ใช่ค่ะคือเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าครอบครัวจะสูงส่งหรือว่าครอบครัวจะรวยมากแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาตีค่าราคาใครว่าราคาถูกหรือราคาแพง
อืม
อืม
กับหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาเกาะกระแสเราไม่หยุดนี่รู้สึกยังไงบ้างพี่ย่า
เออนี่ล่ะ
เข้า
เข้า
แล้วเข้าแล้ว
เลย
ตรงนี้หนูก็ไม่ได้มองว่าเกาะหรือไม่เกาะอะไรค่ะก็แล้วแต่ว่าใครจะทำตัวยังไงสังคมก็มองออกทุกคนก็มองออก
อืม อืม
แต่เรา
ใช่
อยากทำอะไรให้เขาหยุด
ก็ไม่เห็นทราบใช่ไหม
อยากทำอะไรสักอย่างให้เขาหยุดไหมคะ
อืม แล้วคนบอกเอ้ยธัญญาไม่ฟ้องไปเลยเหรอหรืออะไรยังไงดีใช้กฎหมายจัดการ
หนูว่าเปลืองค่าทนายเฉย
อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับถ้าเขาไม่หยุดอย่างเงี้ย
อืม
ทำไงก็ไม่หยุดก็ต้องปล่อยค่ะถ้ามีความสุขที่จะทำก็
เออ
หนูก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเขาเราก็สาธุบุญด้วย
เออให้เขาคิดเองได้พอ
อย่างที่เขาออกมาโพสต์ว่าเรื่องข่าวท้องนี้แล้วก็บอกว่าอย่าขึ้นรูปคู่กับเขาอายคนเลย
อ๋อ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆค่ะแล้วพอ
อืม
เราไปแปะรูปคู่กับคนที่ไลฟ์สดแบบ พูดแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากแบบไม่อยากแปะรูปคู่ไม่อยากให้พี่ๆสื่อไปแปะรูป
อืม อ่า
มันรู้สึกอายคนที่มันเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆแล้วไม่จบสักทีแล้วคนน่ะก็จะคอมเมนต์ว่าแบบแซะกันไปแซะกันมาซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าหนูอ่ะไม่ได้พูดอะไรเลยหนูอยู่ในพื้นที่ของหนูตลอด
เออ อืมอืม อืม
แล้วพอมันเป็นข่าวคู่กันบ่อยๆคนก็หาว่าทะเลาะกันเพราะผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะมันอายคนมากๆ
เออ
หนูสงสัยไหมว่าเขาเป็นอะไร
เออ
เออเขาเป็นอะไรไม่จบกับเราสักที
ทำไมเขาไม่อะไรเลยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออ หนู move on มีครอบครัวมีอะไรใหม่ไปแล้ว
คือเราจบแล้วเขาไม่จบ
หนูก็สงสัยเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าหนูก็ต้องปล่อยผ่านใช่
เออ
ไม่มีจะมีนัดเคลียร์ไหมจะได้จบจบคือแบบเขาเป็นอะไรกับฉันนักหนา
เออ
ไม่มีประโยชน์ค่ะใช่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเคลียร์อะไรทุกวันนี้คือมันเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วเนาะหนูก็ชินค่ะ
อืม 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 อืม
พูดได้ไม่เป็นไร
ปรับตัวได้แล้ว
เออมัน รู้สึกว่าไม่อยากไปเสียเวลากับตรงนั้น
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมถ้าเขาดูอยู่
ใช่
หนึ่งคำก็ได้
ไม่
ฝากก็ได้
ไม่ คือ อยากฝากอะไรถึงเขาใช่ไหมทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลงหรือว่าอะไรตอนเนี้ยให้ย้อนกลับไปดูการกระทำตัวเองก่อนว่าตัวเองทำอะไรไว้ทำไมคนถึงไม่ชอบไม่ใช่มาโทษแต่
เออ
FC หนูว่า FC หนูไปเม้นแซะ
อืม
ทำไมเขาถึงแซะจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองใช่
เออ
หนูกลัวไหมว่าเขาดูไลน์นี้หนึ่งแล้วอาจจะยังไม่จบต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แน่นอนค่ะหนูชินแล้วค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องมีอะไรต่อแน่นอนเนาะ นี่ล่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมหากาพย์ไปถึงตอนไหนแต่ว่าก็ คือสำหรับหนูหนูจบ แล้วก็หนูก็ไม่อยากพูดถึงแล้วไม่อยากให้มันเป็นข่าวคู่กันว่าทะเลาะกันว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าอายมากเลยนะคะ อายเถอะจริง ๆ